สวัสดีต๋อนเจ๊า สวัสดีวันพุธตี้ 18 พฤษภาคม โอ้ แต่คืนวันอังคารฝนตก ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย วันนี้ยังน่าจะคาดว่ามีฝนอยู่ นี่จะเป็นโดม อันนี้ปลูกน้ำเต้า น้ำเต้าขึ้นครับ ตรงนี้จะเป็นโดม ทำเสร็จเตื้อ มีโดม แล้วก็มี อันนี้แตงร้านครับ น้ำเต็มคลอง คลองไส้ไก่ ทุกจุด <laughs> วันนี้มีน้ำเอ่งนองไปหมดเลย โอ้ ตี้สำคัญคือกบครับ ตรงตี้เฮาเนี่ยทำไว้เนี่ย หญ้าเนี่ย ทำหื้อกบอยู่เนี่ย มันได้ผลจริงๆ กบมาอยู่ อยู่ตรงไหนเนี่ยครับ เยอะเลย แต่วานี้ปล่อยป๋าไป หลายหลายร้อยตั๋วเหมือนกั๋น มีป๋าสะเด็ด มีป๋าสะเด็ด ป๋ากิ๋นพืช หลายๆ อย่างนะครับ นี่ปล่อยหมดเลยเนี่ย อันนี้อย่าทำเป๋นนาหมดนะครับ เพราะว่าเอาลำไยออกหมดละตรงนี้ ตรงนี้ลำไยออกหมดละ นี่ทำเป๋นนา อันนี้โฮ่งๆ นิดหน่อยนี่ <laughs> มีโครงการว่าจะเอาใส่เป๋นผักน้ำอะครับ เป๋นผักเกี่ยวกับผักแว่นผักเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยน้ำจะมีตลอดเลย ตรงนี้ก็จะใส่ผักแว่นเอาไว้กิ๋นเนาะ อันนี้ก็คือการปรับระดับของมันละ เฮาก็จะผ่อตรงไหนตี้สมควรจะทำนะครับ นะ ขั้นบันได ถ้าจะมาละฝนอะ เสียงดัง ตังลุ่มนี้ผมใส่ มีบ่าฟัก บ่าฟักแก้วนะครับ นี่ มีบ่าฟักแก้ว แล้วก็จะมีอะหยังก็ แฟงเนาะ บ่าฟัก บ่าแฟง ไว้ด้วยกั๋น ฮ้องว่าหยัง แตง <laughs> แตงไทยนะครับ แตงไทยอะ แตงลายอะ บ่าแตงลาย บ้านเฮาฮ้องบ่าแตงลายนะ นี่ ตรงนี้ โอ้ วันนี้พี่น้องครับ ที่เชียงใหม่ แต่คืนนี้ระดมลงมา โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวให้ดู เดินดูก่อน แต่เจ๊าผมรีบทำเรื่องน้ำครับ น้ำมันจะล้นคันนะครับ ถ้าบ่ทำก็จะน้ำล้นคัน เนี่ย เต็มไปหมด ตรงนี้ก็ปล่อยป๋าแล้ว <laughs> ดีที่ผมลุกมาตัน ตั้งแต่ตี 5 ละ ลุกมาทำ นี่น้ำไหลออกมาละ น้ำมาแล้วครับ เนี่ย น้ำระบายมาละ เพราะว่าตรงนี้มันสูง เกือบล้นคันนี่เหมือนกัน <laughs> เกือบล้นคันนี่เหมือนกัน พอดีต้องมาขุดเนี่ย ดินโคตรเหนียว มันเป็นดินเหนียวครับ มาเจาะตรงนี้ ตรงนี้ระบาย น้ำปูนระบาย ก็โอเคแล้วครับ ระบายไป ตรงนี้อยู่ที่เนี้ยบังคับน้ำนะ แล้วก็จะลงไปหาหนองใหญ่ หนองใหญ่ก็น้ำครึ่งละ เป็นเกิ่งละ ตรงนี้ก็มีป๋าหมดละเนี่ย <laughs> เก็บปล่อยหมดเลย ป๋าสวาย มีป๋าสวายด้วย ป๋าดุกบ่เอามาครับ ป๋ากิ๋นเนื้อใหญ่นี่อย่า กิ๋นเนื้อปากกว้างนี่อย่าบ่เอามา เดี๋ยวป๋าน้อยต๋ายหมด ป๋าสวายนี่มันกิ๋นได้ทั้งพืชทั้งเนื้อ นี่ เนี่ยดู เต็มหมดเลยอะ <laughs> ความชุ่มฉ่ำนะครับ มีฝนความชุ่มฉ่ำก็มา ทีนี้ตรงเนี้ยผมจะมีโครงการว่าจะขยายมันอยู่นะ อ่างตรงนี้นะ ขยายตรงนี้อยู่ แต่ว่าต้องรอฝนนี้หายก่อน แล้วก็ขยายมัน ขยายอีกหน่อยนึง เพราะว่าแนวเขตมันต้องตรงนี้ฮะ ตรงเนี้ย ต้องตรงเนี้ยตรงไปฮะ ต้องเอาดินตรงเนี้ยมาโปะที่นานี่ แต่ยังไม่ได้ทำ เพราะว่าติดกองปุ๋ยนี่อยู่ กองปุ๋ยขวางนี่อยู่ <laughs> โอ้ วันนี้เจ๊านี้ผมเดินขึ้นลงขึ้นลงนี่นะ บนโคกนี่นะครับ เฉพาะโคกนี่บ่ได้นะ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะ ตรงนี้นี่เป็นฮ่ม มันจะฮ่มหน่อยตรงนี้นะ โอ้โห สีเขียวเนาะ ฮ่มนี้ผมจะไว้เพาะกล้าไม้นะครับ โอ้โห ต้นอะโวคาโด เอ้ย ต้นอะไรวะ ไม่ใช่อะโวคาโดหรอ โกโก้ นี่ต้นโกโก้ ต้นใหญ่ ต้นเล็กนั่นทุเรียน ทุเรียนนี่มันเป็นทุเรียนเพาะครับ นี่ ทุเรียนเพาะนี่ปลูกแบบไหนก็ได้ มันเป็นแบบกิ่งกระโดงอะครับ คล้ายๆ กิ่งกระโดง นี่พริก ผักหวาน เตรียมลงละ ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น หน่อแตงขึ้นมาอย่างไว ที่ก็ได้หน่อ เดี๋ยวจะเอามาทำละ โอ้ มืดมาอีกแล้ว วันนี้นี่ช่างเอจะเข้ามาดูโซลาร์เซลล์นี่ถ้าจะ <laughs> สายๆ ควายๆ มาแน่ครับ ต้องดูก่อน ตอนเช้านี้มืดไปหมดเลยนะฮะ ประมาณ 7 โมงป๋ายนี่ 6 โมงป๋ายเนี่ยมืด บนท้องฟ้า อ่ะ โอเค ตรงนี้เดินขึ้นมาอีกทีนึง เดินอีกรอบนึง เหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> ของกินครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มมีบะเต้าด้วยนะ เออ นี่เต้า เอาจ้งไปเลยนะ มันก็ออกของมัน นี่เลย <laughs> มีลูกมีหน่วยอยู่ แต่ได้กิ๋นบ่ได้กิ๋นนั้นนะ ทำเรื่องนึง แมลงวันทองครับ เจาะไปแล้ว เพราะเฮาบ่ได้พ่นยา เพราะเฮาบ่ได้พ่นยามัน เพราะว่าเฮา มันห่างไกลสารเคมีอะ มาพ่นยามันก็บ่ใจ้ ชุ่มฉ่ำ อ้อยมาละ ตรงนี้ผมก็เอาไอ้ตะไคร่มาลงไว้ ขอบสระเนี่ย อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็น่าจะเป็นหมันแล้วกัน ถ้าแสงขึ้นก็บ่มีแดดก็ได้ครับ บ่มีแดดมันก็ทำงานครับ ตัวนี้เป็นแผงโมโน มันก็จะขึ้นอยู่น้ำ เหนื่อย <laughs> เดินขึ้นเดินลง วันนี้หลายรอบละ ก่อนจะมาถ่ายทำหลายรอบ ครับผม วันนี้อัปเดตล่าสุด เมื่อคืนนี้ใกล้รุ่งสาง ฝนตกกระหน่ำหลายห่า ทำให้น้ำเต็มอ่างหมดเลย โอ้ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรในป่า ครับผม ขอขอบคุณทุกท่านครับผม ที่ติดตามชมคลิปด้วยดีตลอดมา ขอบคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับ